มองสันจงและคนคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้อยากจะถาดูว่าจะเป็นอย่งหมอกหรือควันมมาจะงดงามและทำให้เยือกเย็นแสงจะเย็นสบายมนยามช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหาเข้าในตาเราก็คงจะทำไม่เสียน้ำตาถ้าเป็นยังไงฉันอยากรู้พราะฉันดู้ธอาไม่ออกยังคงไม่เข้าใจบางทีเธอเป็นฉันบอกเขาและบางเขาเ้าเป็นเหมือนควันฉันนั้นทักไม่มั่นใจเพราะเธอฉันต้องเสียนกับควันไฟ เปลี่ยนตัวและเปลียนใจถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน,น้ำตา